โอ้โห สวนแนวธรรมชาติของน้าเล็กฮะ สวนแบบรีไซเคิลที่จัดกันเมื่อวานเป็นไงฮะ โอ้โห โดนแสงยามเช้าฮะ สวยงามมากๆเลยฮะดู ม่านของเขาฤาษี โอ้โห ดูฮะโดนแสงส่องมายามเช้านะเดฟเกล็ดปลา สวยงามมากๆเลยฮะเนี่ย เนี่ย ผลงานของน้าเล็ก
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ สุขใจอยู่ในสวนนะ ชม บรรยากาศนะที่ ผลงานของเราเมื่อวานนะ เนี่ย เมื่อวานน้าเล็กก็มา สร้าง บ้านให้ปลานะ นี่ เอาไม้มาลงนี่ก็ ปลาก็มาอยู่นะปลาแรดว่ายไปว่ายมา เนี่ย ตบแตบตบแตบอยู่เนี่ยแต่ที่มาอยู่อีกตัวนี่มันไม่ใช่ ปลาแรดละ โอ้โหไอ้นี่พี่เฮ่นะฮะเนี่ย เราก็ มานอนรอเหยื่อนะธรรมชาตินะบรรยากาศแบบนี้ ใครล่ะจะไม่ชอบใช่ไหม ตัวเฮ่ นี่ดู มานอนสบายๆมาชมวิวที่น้าเล็กสร้างไว้เมื่อวานเห็นไหมเนี่ยอืม เนี่ย สวยงามเลย ความสุขของเราก็คือ อะไรที่เราทำลงไปแล้วมัน ได้ผลนะ มันสวยงามมันถูกใจ ไม่ต้องไปทำอะไรเพื่อให้ถูกใจคนอื่นแล้วทำอะไรให้ถูกใจตัวเองพอแล้วนะ เพราะบางครั้งเนี่ยเราทำอะไรให้ถูกใจตัวเองยังยากเลย เพราะฉะนั้นทำอะไรให้ถูกใจตัวเองเนี่ย แล้วเราชอบเรามีความสุขเนี่ย พอแล้วนะ นี่ ต้นมะม่วงจาก โล่งๆนะกิ่งมะม่วงโล่งๆนะน้าเล็กก็ จัดการซะให้บรรยากาศมัน สวยงาม นะ ก็เอาไม้ที่เรามีอยู่นี่แหละปลูกไว้ตามมุมต่างๆนะเพียงแต่เอามา จัดการนะ จัดสวนนะให้มันเป็นส่วนหนึ่งขององค์ประกอบ ไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่บาทเดียวนะเพียงแต่ ใช้ไอเดียของเราสักหน่อยนะ ของที่ใช้ก็ล้วนแต่เป็น เหมือนว่า ของทิ้งแล้วทั้งนั้นนะ นู่นนะตัวนู้น ฉลอม นะ ไม้ที่ ยุงนี่รบกวนจริงๆนะเนี่ยไม่เข้าใจเลยน้าเล็กกำลังจิบกาแฟ นะพวกเฟิร์นพวกอะไรนะ โบตันนะก็ห้อยระโยงระยางเป็นธรรมชาติของมันนะนะ ตัวนั้นก็จะเป็น ฝาพัดลมเก่านะก็ใส่กับไอ้ พวกตระกูลโฮย่านะโฮย่าหัวใจหรือว่าหัวใจทศกัณฐ์นะ นี่แหละ อันนั้นเขาฤาษีแล้วก็ บนขอนไม้ก็จะมีพวกเดฟ เกาะอยู่ด้วยนะ ก็ทำทิ้งไว้มาเป็นปีแล้วนะมันก็ เดฟก็เริ่มเกาะกับขอนไม้แล้วนะเขาก็อยู่ด้วยกันได้แล้ว นะไม่ต้องไปรดน้ำให้อยู่ธรรมชาติของเขาแหละ รอน้ำฝนอย่างเดียว นะ นี่แหละ เราเลี้ยงจนสามารถที่เขาอยู่ได้ในธรรมชาติโดยไม่ต้องพึ่งเราฮะ เป็นไงฮะ ดูแล้วมัน สวยงามนะ เหมือนเราอยู่ใน กลางดงกลางป่านะ แต่ที่ไม่เหมือนก็คือเนี่ยแหละอุปกรณ์ต่างๆเพราะว่า เป็นอุปกรณ์ที่ อยู่บนโลกของเรานะ เป็นที่สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นอ้าวเอ๊เนี่ย อันนี้ก็ตกใจเรา อืม <laughs> เนี่ยอยู่กับธรรมชาติเป็นอย่างนี้แหละเราคุ้นเคยกันดีก็ไม่ได้กลัวกัน นะ แต่น้าเล็กก็ลืมไปมัวแต่ถ่าย ต้นไม้เพลินก็เดินขยับเข้ามาใกล้เขาก็เลยตกใจเรานะ นี่ เห็นไหมแสงสาดส่องทะลุมาเนี่ยโอ้โหสวยงามฮะนี่ ใครที่มีระเบียงบ้านหรืออะไรแขวนไว้เนี่ย สวยงามฮะ เดฟเกตปลาเนี่ยปลูกง่ายเลี้ยงง่าย แล้วก็ขยายพันธุ์ง่ายซะด้วย ก็แค่ เด็ดจิ้มเด็ดจิ้มนะ ก็เหมือนในพวกเอ แพรเซี่ยงไฮ้นะสาว ดอกบานเที่ยงอะไรอย่างเงี้ยพวกเนี้ย ง่ายๆเลี้ยงปลูกเลี้ยงง่ายๆนี่แหละน้าเล็กก็พยายามหาไม้ที่ปลูกเลี้ยงง่ายแหละเอามา จัดสวนนะ ก็ไม่ได้ลงทุนอะไรสักอย่างนะ จัดสวนแบบ ราคาศูนย์บาทนะ แต่ว่า มันสามารถที่จะ อยู่ในนานยั่งยืนนะเนี่ยเห็นไหมพวกนี้ เรามองดูสิว่า ขยะของเราเนี่ยที่เป็น ตู้ไปรษณีย์ถ้าคนไม่ไม่ใช้ก็ทิ้งแล้วแหละนะเพราะว่า มันชำรุดมัน ไม่สวยแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็ทิ้ง พอทิ้งนี่ก็กลายเป็นขยะแล้วจะไปเผาก็ ไม่ได้นะเผาก็บางทีมันเป็นพลาสติกบ้างเป็นเหล็กบ้างอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยอย่าง กระเช้าเนี่ยกระเช้าเหล็กๆเนี่ย ทิ้งไปก็ขึ้นสนิมรอวันขึ้นสนิมแต่ถ้าเราเอามาใส่เงี้ย จะขึ้นสนิมก็ช่างมันนะ มันก็ เหลืออีกหลายปียังใช้ประโยชน์ได้นะ ขันใบเก่าก็เอามาใส่ดินปลูกเดฟอืมก็สวยงามเห็นไหมเนี่ยนี่ เห็นไหม มันก็อยู่ได้นะเก็บน้ำได้ดีนะทำให้ดินชุ่มชื้นแล้วก็ สามารถที่จะ เลี้ยงต้นไม้ได้งามนะเนี่ยอย่างนี้ก็ แกลลอนน้ำมันเครื่องอะไรก็เจาะทะลุเลยแล้วก็ใส่ดินข้างในใส่กระถางต้นไม้ข้างในก็ได้นะ ใส่เข้าไปแล้วก็รดน้ำโอ้โห เขาก็อยู่ได้นะ แกลลอนแทนที่จะเอาไปทิ้งหรือไปขายได้บาทสองบาท เอามาใช้ประโยชน์เนี่ย ได้คุณค่ามากกว่านะ นี่แหละ ธรรมชาตินะเอ๊ะเนี่ยอยู่ท่ามกลางธรรมชาติโอ้โหพี่ใหญ่ วายสลิวเลย เนี่ยความสุขของน้าเล็กก็อยู่กับธรรมชาติอย่างนี้แหละ โน่นเห็นไหมมองทะลุไป น้องน้อยก็นั่น รอจ้องเหยื่ออยู่นะ เนี่ย ปลาเห็นไหมปลาอยู่ตรงนี้ บ้านปลาของเราเนี่ยอือหือเนี่ยไข่หอยเนี่ยหอยขึ้นมาไข่ หอยเชอรี่ แต่ตัวหอยเองก็มาหากินอยู่แถวนี้เนี่ย เยอะแยะเลยหอยเยอะฮะแถวนี้ นี่ หอยเชอรี่ก็มากินใบไม้ตรงนี้เนี่ย เนี่ยครับอยู่กับธรรมชาติมันก็มีความสุขแบบนี้แหละ มันอยู่ที่ตัวเราเองว่าจะ เก็บเกี่ยวความสุขที่อยู่รอบตัวมาใช้หรือเปล่า ถ้าเราไม่เก็บเกี่ยวมันก็ไร้ประโยชน์ก็เหมือนเรามีของดีแต่เราไม่ใช้แค่นั้นเอง เราไปพยายามไขว่คว้าในสิ่งที่ มันอยู่ไกลในสิ่งที่คนอื่นบอกว่าดีนะ แต่พอเอามาจริงๆแล้วมันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีสำหรับเราก็ได้ เพราะฉะนั้นมองสิ่งที่อยู่ข้างๆรอบๆตัวเราเนี่ย ให้มันเกิดประโยชน์สูงสุดนะแล้วก็รู้จักใช้ รู้จักคิดรู้จักเอามาปรับปรุงใช้มันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนะ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะ ก็เป็น มุมกาแฟที่ฝากแนวคิดไว้กับ พี่ๆน้องๆนะที่เข้ามา ชมน้าเล็กจิบกาแฟทุกๆเช้านะ อยากได้เรื่องราวดีๆอะไรก็ คอมเมนต์มานะน้าเล็กจะเล่าให้ฟังกัน อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ